สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านดาวนำโชคนะครับพบกับผมอาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะโอเคครับยังไงก็สวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะฮะวันนี้เราก็มีสาระดีๆนะครับแล้วก็มีดวงดาวนำโชคมาบอกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ก่อนอื่นเหมือนเดิมครับเรามาดูผลงานเก่ากันก่อนนะครับผมงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับ สิบเจ็ดมกราคมเราให้สามเด่นนะครับผมบนสามเก้าห้าล่างหนึ่งห้านะครับเอ่อมีเก้าห้าและห้าหนึ่งนะครับผมรวมถึงสามตัวนะครับมีเก้าสามห้านะครับผมนะฮะแต่ว่าผมขออนุญาตข้ามไปเป็นงวดที่สิบเจ็ดพฤษภาเลยนะเออวันที่สองพฤษภาเลยนะครับเพราะว่าถ้าไม่งั้นมันจะมันจะยาวมากนะฮะสองพฤษภาครับเราให้สองเด่นกับแปดเด่นนะครับบนสองเจ็ดสองล่างหนึ่งแปดนะครับมีสองเจ็ดนะครับผมชัดเจนนะครับ วันที่สิบหกพฤษภาครับเช่นเดียวกันครับเราให้เก้ากับหนึ่งเด่นครับบนห้าเจ็ดเก้าล่างหนึ่งสี่ครับมีสี่หนึ่งกับเก้าเจ็ดนะครับผมบนล่างเลยนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนครับเราให้ห้าเด่นครับบนสี่เออบนเก้าเจ็ดสองล่างสี่ห้ามีห้าสี่นะครับแล้วก็สามตัวหกสองศูนย์นะครับผม วันที่สิบหกมิถุนาครับเออเราให้หกเด่นครับบนแปดหกหนึ่งล่างหนึ่งเจ็ดนะครับมีหกหนึ่งนะครับผม วันที่หนึ่งกรกฎาคมครับเราให้หนึ่งเด่นครับบนห้าหนึ่งเจ็ดล่างสองเก้านะครับมีเจ็ดหนึ่งนะครับ งวดวันศุกร์ที่สิบหกกรกฎาคมครับเราให้ห้าเด่นครับบนเจ็ดสองห้าล่างเจ็ดศูนย์มีสองห้านะครับ แล้วก็ สองเก้าห้าโอเคครับ เอ่อวันอาทิตย์ที่หนึ่งสิงหาคมนะครับเราให้สองเด่นครับบน
สิบหก
วันที่สิบหกสิงหาคมขอโทษนะครับเราให้สอง สาม เจ็ดนะฮะเด่นนะครับบนเจ็ดห้าศูนย์นะครับล่างสอง สามมีสอง สามตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะครับ และวันที่หนึ่งกันยายนนะครับเราให้ห้าเด่นครับมีสี่ เจ็ด ห้าล่างเจ็ด เก้านะครับเรามีห้า เจ็ดนะครับผมนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้นะครับเนื่องจากว่ามันอยู่ปลายปีแล้วนะฮะ เอ่อเล่มนี้เราก็ยังมีขายอยู่นะครับเล่มนี้มีขายอยู่ก็คือถ้าจะซื้อเป็นเล่มเลยเนื่องจากปลายปีแล้วเราอยู่ที่มูลค่าแปดร้อยบาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจเป็นไฟล์รูปภาพ ไฟล์รูปภาพนั้นราคาหกร้อยบาทนะครับเพิ่มอีกสองร้อยได้เล่มนี้ไปเลยทั้งเล่มไปประกอบการตัดสินใจเก็บสถิติได้นะครับท่านไหนอยากเก็บสถิติไว้ นะฮะแล้วก็เป็นประสบการณ์จากของท่านอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะครับตามนี้เลยนะฮะเลขเด็ดตาทิพย์นะครับ ไว้เป็นสถิติเก็บตัวเลขให้เป็นสถิตินะครับถ้าเกิดว่าสนใจก็ติดต่อได้ที่ท่านอาจารย์ต่ายโดยตรงเลยครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หกนะครับนี่ครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หกนะฮะ ไอ ดี ไลน์ ก็ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง ห้านะครับ
หกสามห้า
อ่า หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้านะครับ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้าโอเคแคปไปนะครับขออาจารย์ต่าย จุ๊บ โอเคนะฮะติดต่อท่านอาจารย์ต่ายโดยตรงเลยนะครับ บอกของลูกพี่ไปแล้วนะครับเอาของลูกน้องมาดูบ้าง ของลูกน้อง อ่ามีคนคอมเมนต์มาบอกว่าอาจารย์ค้ามันออกแต่สีดำเลยสักสีแดงให้ไปเลยบนล่างตรงๆไม่ต้องกลับนะครับก็คือนะฮะฝั่งนี้ดีกว่า ก็คือ ทวิตโทเลอร์นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งห้าออกเจ็ดเก้าล่างนะครับมาธโนแปดหกหกห้าเจ็ดห้าออกบน นะครับบนเจ็ดห้า ล่างเจ็ดเก้า นะฮะมีคนบอกว่าอาจารย์ครับออกแต่สีดำ ออกสีแดงให้แล้วนะครับ <laughs> อันนี้เรียนเรียนด้วยความเคารพนะฮะเนื่องจากว่า ตัวเลขที่ผมคำนวณมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยมัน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 เป็นตัวเลขที่เป็นกลุ่มนะครับพอผมจัดตัวเลขเข้าในเลิกปุ๊บเนี่ย ผมจะพยายามเน้นตัวเลขให้จะได้เล่นกันง่ายๆนะครับจะได้จะได้ประกอบการตัดสินใจกันง่ายๆนะครับจะได้ประกอบการตัดสินใจกันง่ายๆ นะฮะแต่ว่าเลขนำโชคที่ให้ไว้เนี่ยมันก็ มันก็อาจจะมีออกแดงบ้างดำบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับขอให้ตามไปแล้วกัน ชอบอย่างที่ผมบอกครับชอบเลขไหนพยายาม ดูและซื้อในเลขนั้นนะครับในเลขนั้นนะ นะฮะ นะครับโอเคทีนี้เรามาดูตัวเลขนิดหนึ่งอ๋อโอเคก่อนจะดูตัวเลข ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงครับว่า รายการบ้านดาวนำโชคของเราเนี่ยตัวเลขที่ให้ไปเนี่ยนะครับเป็นตัวเลขไว้ประกอบการตัดสินใจในการซื้อลอตเตอรี่เอ่อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ เป็นตัวเลขที่ไว้ประกอบการตัดสินใจ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ บ้านดาวนำโชคของเราไม่มีนโยบายสนับสนุนการพนันนะฮะ นะครับเราให้ไว้เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับช่วยรัฐบาลอุดหนุนรัฐบาลนะครับไม่ได้สนับสนุนการพนันแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะฮะ โอเคนะครับทีนี้เรามาดูกัน เลขนำโชคของชาวทลิโทนะครับ นะครับทาเหลือง จึ๊บ ชาวชาวทลิโทนะฮะเลขนำโชคของชาวทลิโทเนี่ยนะครับ เก้าแปดแปดสองสองเจ็ด เก้าแปดแปดสองสองเจ็ด เลขนำโชคของชาวทลิโท ทลิโทไว้ทำอะไรทลิโทแน่นอนครับไว้สู่ขอ นะฮะไว้สู่ขอหญิงสาวนะครับไว้ขอความร่วมมือสังคมสงเคราะห์ต่างๆนะครับ รวมถึง การ ที่จะกระทำการเพื่อขอความร่วมมือทุกเรื่อง นะครับเช่นขอความร่วมมือในการลงมติอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับใช้ทลิโทได้เป็นเรื่องผู้ขอนั่นเองขออะไรก็ได้นะครับนะฮะขอเงินขออะไรก็ได้ขอประนอมหนี้ขอได้หมดนะครับใช้ทลิโทเลอร์นะครับ สภาวะไพ่ของคนทลิโทเลอร์ในวันนั้น เป็นอย่างไร Empress นะครับ Empress ชาวทลิโทเลอร์จะมีเกณฑ์ติดต่อกับสุภาพสตรีสูงศักดิ์นะครับ มีอายุหน่อยอาจจะจุกจิกจุกจิกขี้บ่นนิดนึงนะครับแต่จะนำพาความเจริญรุ่งเรืองนะครับโชคลาภมาให้กับชาวทลิโทได้นะครับ Empress นะฮะ Empress นะครับหรือบางคนก็อยู่กับคุณแม่ก็ได้นะครับดูแลคุณแม่ก็ได้ นะฮะแต่จะนำมาสู่ความสุขความเจริญนะครับสายเกษตรก็ทำได้ดีนะครับแบบนี้ นะครับนะฮะ โอเคครับต่อมานะครับ ชาวมหัทโนเลอร์มหัทโนเลอร์เป็นเรื่องเศรษฐีครับนิยมไว้สำหรับการขึ้นบ้านใหม่ นะครับการ ตั้ง ร้านค้าก็ได้นะครับ การ ลงเสาเอก ทำศาล นะฮะหรือแม้แต่แต่งงานนะฮะธโนฤกษ์เป็นเรื่องครอบจักรวาลนะครับใช้ได้ทุกเรื่อง นะฮะส่วนสถานที่ก็เป็นพวกที่เกี่ยวข้องกับการค้าครับกระทรวงการคลัง นะครับกระทรวงเอ่อการค้าระหว่างกรมการค้าระหว่างประเทศนะครับกระทรวงต่างประเทศก็ได้นะครับในบางกรณีนะ แล้วก็หมายถึง กระทรวงพาณิชย์ นะฮะกระทรวงพาณิชย์นะครับสามารถซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลณสถานที่ตรงนั้นได้นะครับ เลขที่เหมาะก็คือ เก้าสี่ห้าเก้าสามเจ็ด นะครับ เก้าสี่ห้าเก้า และ สามเจ็ด นะครับมหัทโนนะ นะครับ สภาวะในวันนั้นก็คือ นี่ชาวมหัทโนจะได้รับการสนับสนุนนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะครับรวมถึงนักบวชด้วยนะครับรวมถึงพระนักบวชนะครับนักปรัชญาถ้าใครมีอาชีพเป็นครูนะครับเป็นอาจารย์จะได้รับตำแหน่งและได้รับความยอมรับจากบุคคลทั่วๆไปนะครับมีคนที่นับถือนั่นเองส่วนถ้าเกิดใครจะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่จะได้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นธรรมนะครับคอยช่วยเหลืออยู่ นะฮะนี่คือไพ่สำหรับสภาวะของชาวมหัทโนฤกษ์นะครับผมนะครับโอเคต่อมานะครับโจโลเลิกอ่าจุดนี้โจโลเลิกเด่นนิดนึง อ๋อวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกคือวันนี้นะครับมหัทโนฤกษ์นะ นะฮะ โอเคครับโจโลเลิกเนี่ยเป็นเรื่องที่ใช้สำหรับการสมัครงานก็ได้นะครับการฉกฉวยผลประโยชน์นะครับการเข้า เอ่อขอตำแหน่ง ไม่ใช่ขอตำแหน่งการเข้าช่วงชิงตำแหน่งนะครับการสอบแข่งขัน นะครับใช้โจโลเลิกได้นะครับผมเลขเด่นของชาวโจโลเลิกวันนั้นก็มี เก้า สาม สาม สี่ หก แปด เก้า สาม สาม สี่ และหก แปดนะครับ เป็นเลขเด่นของชาวโจโลเลิกในวันนั้นนะครับสภาวะของชาวโจโลเลิกคือ อ่ามีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อเสียก่อนนะผมบอกข้อเสียก่อนนะไพ่เนี้ยมันคือสภาวะที่หยุดนิ่งหนืดหนืดคงตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องอะไรก็แล้วแต่มีเรื่องให้พิจารณามีเรื่องให้หยุดคิดขบคิดหาปัญหาหาทางแก้ของปัญหาหาทางออก แต่ไพ่ใบนี้มันดีกับการศึกษานะครับเพราะฉะนั้นชาวโจโลเลิกคนไหนที่มีข้อติดขัดในเรื่องการศึกษาท่านจะเห็นคำตอบของทางออกของปัญหาในเรื่องการศึกษา และถ้าเกิดกำลังจะตัดสินใจศึกษาต่อท่านจะทำได้ดีในตำแหน่งนั้น นะครับผมนะฮะนี่สำหรับชาวโจโรเลอร์นะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับ ภูมิปาโลเลอร์ภูมิปาโลเลอร์นั้นเกี่ยวข้องกับอะไรภูมิปาโลเลอร์และสถานที่ราชการก็เกี่ยวข้องกับกรมที่ดินครับ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงกลาโหมก็ได้นะครับเกี่ยวกับความมั่นคง นะครับวิทยาลัยป้องกันประเทศนะฮะสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงทุกชนิดนะครับใช้ภูมิปาโลเลอร์ทั้งหมดนะฮะการขึ้นบ้านใหม่ลงเสาเอกลงตั้งศาลก็นิยมใช้ภูมิปาโลเลอร์นะครับเป็นเรื่องครอบจักรวาลอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน นะครับแต่จะมีผลไปในเรื่องของความมั่นคงมากกว่าเรื่องของเงินทอง นะฮะ ชาวภูมิปาโลเลอร์เลขเด่นก็คือนะครับ สามห้าหนึ่งห้าแปดสาม สามห้าหนึ่งห้าแปดสามนะครับนี่คือเลขเด่นของชาวโจโรเลอร์นะเอ้ยของชาวภูมิปาโลเลอร์นะครับ สภาวะในวันนั้น เหนื่อยนิดนึงครับ นะฮะชาวภูมิปาโลเลอร์เหนื่อยมากนะครับช่วงนี้ต้องใช้ความพยายามใช้สติปัญญา ไพ่ใบนี้ใช้อารมณ์นะครับใช้สติปัญญาใช้ความพยายามใช้ความอดทนนะครับในการฝ่าฟันต่อสู้กับปัญหาแล้วท่านจะเห็นคำตอบของปัญหานะครับผมนะฮะนี่คือสำหรับชาวภูมิปาโลเลอร์นะครับนะครับสภาวะจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ซึ่ง ให้กำลังดีในแง่ของความเข้มแข็งเพราะฉะนั้น เลขนำตัวเลขนำโชคดวงดาวนำโชคเนี่ยนะฮะ เลยจะเน้นเลขห้านะครับ นะครับจะเน้นเลขห้านะครับในคราวนี้นะ นะฮะ ต่อมานะครับเทสาตีเลิกนะครับเทสาตีเลิกคือเลิกเกี่ยวกับการค้าการขายนะครับบางทีเราเรียกเลิกข้ามถิ่นนะครับมีชื่อว่าเวซิโยเลิกก็ได้นะครับ เลิกนี้ไม่ทำอะไร เปิดตลาด ห้างสรรพสินค้าโรงแรมสถานบันเทิง นะครับโดยเฉพาะสถานบันเทิงที่เกี่ยวข้องกับ สถานบันเทิงเริงรมยามค่ำคืนนะครับใช้เทสาตีเลิกได้นะครับผม เลขเด่นของเทสาตีเลิกคือสี่ห้าสี่เจ็ดแปดห้านะครับ สี่ห้าสี่เจ็ดแปดห้านะครับเป็นเลขเด่นของชาวเทเทสาตีเลิกนะครับ สภาวะไพ่ในวันนั้นคือ The Star ครับถือว่าเป็นไพ่ที่ดี แสดงว่าชาวเทสาตีเลิกเนี่ยจะค่อยๆ พัฒนาตัวเองขึ้น สภาวะที่เคยติดลบจะค่อยๆดีขึ้นนะครับจะค่อยๆดีขึ้นนะและ ดวงดาวเนี่ยหมายถึงเรากำลังมีทางออกของปัญหานะครับมันจะเห็นแสงสว่างขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นชาวเทสาตีเลิกไม่ต้องกังวลนะครับเปรียบเสมือนห้างร้านห้างสรรพสินค้า ก็จะได้รับความยอมรับมากขึ้นคนกล้าเดินมากขึ้นกล้าเข้ามากขึ้นนะฮะ นะครับตลาดเริ่มจะเปิดได้มากขึ้นเริ่มผ่อนคลายความตึงเครียดลงนะครับ นะฮะอย่าลืมนะครับเลขที่เด่นคือสี่ห้าสี่เจ็ดแปดห้านะ สี่ห้าสี่เจ็ดแปดห้าโอเคครับ ต่อมานะครับเทวีฤกษ์ครับเทวีฤกษ์แน่นอนเทวีคือผู้หญิงนะครับ เทวีฤกษ์เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสตรีนะครับ สุภาพสตรีโรงเรียนหญิงล้วนนะฮะ เอ่อเกี่ยวข้องกับ โรงเรียนหญิงล้วนสถานที่ร้านเสริมสวยก็ได้นะครับโรงเรียนหญิงล้วนสถานร้านเสริมสวยหอพักนักศึกษาหญิง นะครับแล้วก็กิจการที่เกี่ยวข้องกับสตรีทุกชนิดนะครับเลขเด่นคือหกสามเก้าเจ็ดสองสาม หกสามเก้าเจ็ดสองสามนะครับ นะฮะหกสามเก้าเจ็ดสองสามนะครับเทวีนะ นะครับสภาวะของคนเทวีก็คือ นี่ครับเดทระวังการสูญเสียการพัดพรากโรคภัยไข้เจ็บนิดนึงนะครับคนเทวีฤกษ์ และแต่แต่แต่จะได้ดีในแง่ของอาชีพหมอพยาบาลครับ เภสัช สาธารณสุข นะครับเทวีฤกษ์จะเด่นนะครับในแง่อาชีพพวกนี้นะแต่ถ้าไม่ใช่ให้ระวังการสูญเสียสุขภาพการพัดพรากให้ดีครับ มีเรื่องให้เครียดให้กังวลนะฮะ แล้วก็ แล้วก็ ในไพ่ตำแหน่งนี้เนี่ยถ้าให้ดีทำบุญโลงศพแก้เคล็ดไว้หน่อยนะครับจะดีนะครับ โอเคผ่าน ต่อมาเพชฌฆาตฤกษ์ครับแน่นอนครับเพชฌฆาตฤกษ์คือเรือนจำ นะครับเรือนจำทัณฑสถานทั้งหลายแหล่นะครับเพชฌฆาตฤกษ์เนี่ยถ้าจะซื้อก็ซื้อในในในแถวเรือนจำนะครับถ้าเกิดขับได้ผ่านจะซื้อลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับด้วยเลขเหล่านี้นะสามารถซื้อได้นะครับเลขได้แก่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสามหนึ่งนะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสามหนึ่งนะฮะ อันนี้คือเลขนำโชคนะครับ สภาวะไพ่วันนั้นคือชาวเพชฌฆาตฤกษ์มีโอกาสที่จะไปเริ่มตำแหน่งใหม่ได้ นะครับ โยกย้ายตำแหน่งนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนตำแหน่งใหม่ได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆนะครับ รวมถึงการมีความสัมพันธ์ใหม่ๆอะไรที่เป็นใหม่ๆเกิดขึ้นได้ครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการทำมาหากิน ไพ่เดอะฟูลเนี่ยมันจะมีความไม่กลัวอุปสรรคก็จริง แต่ให้ระมัดระวังอารมณ์ประมาณว่าต้องจริงจังแล้วก็ซีเรียสกับมันนิดนึงนะครับ นะฮะแล้วจะดีนะครับนี่คือไพ่เดอะฟูลนะครับผม แล้วจะดีมากนะฮะต้องจริงจังนะครับโอกาสทองกำลังเข้ามาหาในชีวิตนะครับผมจะประมาณ นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ชาวราชาฤกษ์นะครับราชาฤกษ์ก็เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ครับพระบรมมหาราชวังอนุสาวรีย์มูลนิธิต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ ทางด้านการเกษตรบางส่วนด้วยนะครับที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์นะครับ แล้วก็ ในแง่ของ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสำนักราชวังก็ได้นะฮะไปติดเขื่อนมีเรื่องให้ต้องติดต่อนะครับโรงเรียนที่ก่อตั้งโดยพระมหากษัตริย์ก็ได้นะครับนะฮะ นะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นนะครับรวมถึงสถานที่ใหญ่ๆสำคัญสำคัญเช่นรัฐสภาเป็นต้น นะฮะ เลขที่เสียงเลขที่นำโชคนะครับก็คือหกสองสองเก้าหกสี่นะครับ หกสองสองเก้าหกสี่นะฮะเป็นเลขนำโชคของชาวราชาฤกษ์นะครับ สภาวะไพ่วันนั้นคือชาวราชาฤกษ์จะมีความวิตกกังวลนิดหนึ่งนะครับอยู่ความเครียดความกังวลนะครับ ให้ชาวราชาฤกษ์ระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับทางน้ำให้ดีครับเกี่ยวกับทางน้ำการสัญจรทางน้ำ การเดินทางทางน้ำนะครับระวังไว้ดีนะฮะระวังนิดหนึ่งนะครับ นะฮะ นี่คือสภาวะของชาวราชาฤกษ์ครับ นะครับ สภาวะต่อมานะครับสมโนฤกษ์นะครับสมโนฤกษ์เป็นเรื่องเด่นเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะครับ ได้แก่วัด การบวชวัดสถานที่วัดวาอารามการบวชต่างๆนะครับ สามารถที่จะ ทำได้นะครับใครที่เพื่อเข้าบวชเข้าอะไรอย่างเงี้ยออกมาสามารถซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับ นะฮะด้วยเลขตัวนี้นะครับ หกสองสองเก้าหกสี่นะครับเออโทษครับสองห้าหกเก้าสองสี่นะครับสมโนฤกษ์สองห้าหกเก้าสองสี่นะครับนะฮะนี่คือสมโนฤกษ์นะครับ โอเคครับสภาวะในวันนั้นก็คือชาวสมโนฤกษ์ครับได้ Temperance จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเปลี่ยนแปลงในสภาพครอบครัวได้ทุกเรื่องนะฮะ หรือมีเกณฑ์การติดต่อประสานงานเพิ่มขึ้นนะครับ นะฮะกับบุคคลต่างๆที่อยู่รอบๆตัวนะครับในสังคมมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงยักย้ายสถานที่เปลี่ยนแปลงนะครับ นะฮะหาความสมดุลนะครับนะครับเป็นจุดอย่างนั้นนะครับ แต่เขาบอกว่าถ้าอดทนสักนิดหนึ่งปลายทางที่เป็นดาวอาทิตย์เนี่ยครับมันกำลังจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น นะครับแต่ต้องใช้ความอดทนสักหน่อยนะครับนะฮะ โอเคครับ สำหรับตัวเลขทั้งหมดนะครับผมจะให้แคปไว้ นี่นะฮะโอเคเอาแคปทั้งหมดก่อนนะครับ หนึ่งสองสาม capture ครับอ่าเอ็ขึ้นหนึ่งสองสาม capture นะครับโอเคล่าง หนึ่งสองสาม capture อ่าโอเคหนึ่งสองสาม capture อ่าถอยไว้เห็นเต็มๆเผื่อใครไปขยายนะครับหนึ่งสองสาม capture นะฮะ โอเคครับเก็บไว้ปึ๊บโอเคฮะ วันนี้เราก็ผมก็จะมาเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวในช่วงของดาวนำโชคก็จะมีนะฮะ สาระอย่างอื่นอีกนะครับที่จะให้ท่านไว้สำหรับการ ประกอบการตัดสินใจนะครับในหลายๆเรื่องนะแล้วก็จะบอกเรื่องของดวงเมืองนิดนึงนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในวันที่สิบหก กันยายนที่ถึงนี้นะครับนะฮะ โดยภาพรวมแล้วนะครับเริ่มนำเริ่มฤกษ์ให้โชคเนี่ยต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ให้การสนับสนุนนะ นะครับมีคอมเมนต์เข้ามาผมก็ดีใจนะครับเวลามีคนมาทักทายมาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ตอบ ในรายบุคคลนะฮะต้องขอประทานโทษด้วยจริงนะครับเพราะว่ายุ่งมันยุ่งมากงานยุ่งมากนะฮะ ถ้าเกิดว่าอยากจะคุยหรืออยากจะติดต่อกับผมนะครับ เอ่อแนะนำว่า ช่องทางนี้ได้เลยครับ นะฮะอาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธนนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า แปด แปดนะครับอาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธน ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า แปด แปดนะฮะ ไอ ดี ไลน์ ก็ เจ ยู ดี โอ บี เจ เจ นะครับนี่แคปเอาไว้ได้เลย หนึ่ง สอง สาม capture อ่ามีอะไรโทรมาพูดคุยกันได้นะครับยินดีนะครับผม ดีใจทุกครั้งนะครับที่มีแฟนคลับโทรมาคุย นะครับนะฮะดีใจทุกครั้งที่แฟนคลับโทรมาคุยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูคลิปของเรานะครับให้ต่อเนื่องนะฮะแล้วก็คลิปใหม่มาอัปเดตเสมอๆเนี่ยอย่าลืมนะครับให้กดไลค์ นะครับแล้วก็กดแชร์นะครับนะฮะแล้วก็กดกระดิ่งสองขีดข้างบนนะครับสำคัญมากนะ กด Subscribe กระดิ่งสองขีดข้างบนจริงๆนะครับผม เพื่อเวลาที่มีคลิปอะไรเนี่ยเราจะได้ พูดให้เต็มเออเราจะได้ติดตามได้อย่างเต็มที่ทันท่วงทีนะครับนะฮะจะไม่มีการมีคลิปหายเกิดขึ้นนะครับผม นะครับ ถ้าในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราติดตามกันในช่วงดาวนำโชคต่อครับแล้วเดี๋ยวผมจะนำสาระและความรู้บอกทุกคนต่อแน่นอนนะครับถ้ายังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ